ศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมงานทริปม่อนแจ่มแหกสถานการณ์โควิด บินตรงจากภูเก็ตเชียงใหม่พร้อมกันณท่าเรือช่องลาด ห้านาฬิกาสามสิบนาที นั่งเรือสปีดโบ๊ทใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ถึงยังท่าเรือบางโรงจังหวัดภูเก็ต ระหว่างนี้เราปล่อยให้นักธุรกิจเขาคุยกัน เรื่องของหนี้สินหมื่นล้าน ฮ่าฮ่าฮ่า บอกได้เลยว่าทีมงานทุกคนนั้นพร้อมมากถึงมากที่สุดนะครับ ระหว่างทางมิสเตอร์มัดแวะซื้ออาหารเช้าในตลาด และนี่คือหน้าตาแซะของเรานะครับ เราใช้เวลาในการบินประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีก็มาถึงยังท่าอากาศยานเชียงใหม่ แล้วก็ขึ้นรถลีมูซีนแดง แล้วรถที่เราได้เช่ามาไว้ก็นำพวกเราไปยังพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งในส่วนของสวนดอกไม้ และก็ร้านกาแฟ ซึ่งนี่คือร้านกาแฟซอมบี้ ร้านกาแฟชื่อดังในอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นก็เดินทางไปยังสวนพฤกษศาสตร์สิริกิติ์ ไปดูดอกไม้สวยๆนะครับ แล้วก็ไปเดินสะพานที่บางคนถึงขั้นขาสั่นนะครับ
ครับ เดี๋ยวอะไร
และในช่วงเย็นเราทั้งหมดก็เดินทางมาถึงยังที่พักม่อนวิวงาม ในพื้นที่ม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
คุณทัศนีครับยิ้มหน่อยจ้าโอเคจ้า
ซึ่งบรรยากาศกำลังดีมากนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
คิดวางรถออก
เช้าวันที่ สิบแปด
หันรอบๆหันรอบๆ
เราทีมงานรถคอกวัวเดินทางไปท่องเที่ยวชมยังสวนส้มยอดดอย
เหรออยู่ไหนดูดูก็รู้
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อย่าเลย
และช่วงเวลาต่อไปนี้เราขอนำทุกท่านไปพบกับฝูงลิงลักส้ม และในช่วงเย็นทีมงานบางส่วนก็ได้พบกับลุงเปานะครับ ชายผู้ที่เคยไปใช้ชีวิตอยู่ณเกาะยาวบ้านเรานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้เจอกันมาเป็นระยะเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็มาหวนระลึกถึงความหลังถามถึงความทรงจำนะครับ ว่ายังจำกันได้หรือเปล่า เนื่องจากล้างมือถือใหม่คลิปและภาพบางส่วนจึงหายไป ขอจบทริปแห่งความประทับใจนี้ไว้ด้วยเที่ยวบินเวียดเจ็ตลำนี้ครับ สวัสดีครับ ท้ายสุดก็มีภาพเก็บตกมาฝากทุกท่านนะครับ อันนี้ได้กินกันหรือเปล่านะครับ ข้าวปลุกงาดำ อาหารเช้าณโรงแรมเชียงใหม่ออคิด และที่จริงแล้วเขาคือประธานบริษัท ลิมูซีน สามสิบสอง หน้าต่าง จำหน้าตาของพวกเขาเหล่านี้ไว้ เจอกันที่ไหนมีความฮาเกิดขึ้นทุกที่ และชายผู้หน้าตาดีที่สุดในทริป สวัสดีครับ